สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Natnon Collection อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ย Natnon Collection เนี่ยก็จะพาทุกคนไป Unbox Revoltech Series Number ศูนย์หนึ่งเจ็ด Jack Skellington Version Santa ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะออกมาในปี สองพันสิบ ถ้านับรวมๆแล้วก็ สิบ กว่าปีแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม โดยภายนอกและภายในกล่องนะพูดได้เลยว่าจัดเต็มจริงๆ คือมีการแบบว่าเล่าเรื่องย่อแล้วก็มีโปรโมทนู่นนี่นะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยเทเดน และนี่ก็คือ Jack Skellington Version Santa สำหรับกล่องนี้นะคะก็มี prop ให้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ โดยส่วนตัวแจ็คนะคะสูงประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนนะคะ วัสดุทั้งหมดเนี่ยจะเป็น พี วี ซี หมดเลย เน้นงานจัดท่าแล้วก็ prop นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้เขามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ตัวแจ็คนะคะ มาพร้อมกับชุดซานต้า คือเอาจริงๆเราว่าเขาทำน่ารักดีนะคะ คือ detail อาจจะไม่ได้มีแบบเยอะแยะมากมาย แต่เราว่าด้วยรูปแบบอะไรเงี้ยเขาก็ทำโอเคค่ะ ข้อต่อก็มีให้เยอะมากนะ จากเท่าที่เห็นก็คือหัวไหล่ข้อศอกข้อมือ ต้นขาหัวเข่าแล้วก็ปลายเท้าด้วย และแถมที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เสียบเสาด้านหลังนะคะ เนี่ยมันซ่อนอยู่ก็ถือว่าโอเคนะ จะได้ไม่ต้องเห็นเสา ส่วนใบหน้านะคะ งานนี้ก็มีให้เปลี่ยนถึงสามหน้าเลยนะ หน้ายิ้มหน้าเศร้าแล้วก็หน้าหรี่ตานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการเปลี่ยนหน้าเนี่ยเปลี่ยนยังไง จริงๆมันง่ายมากเลยค่ะ แค่ดึงอันเก่าออกนะคะ แล้วเราก็สวมใหม่เข้าไปในรูของศีรษะนะ ตามนี้เลย ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาลองใส่เครากันเพื่อให้ดูเป็นซานต้ามากยิ่งขึ้น จริงๆก็คือแค่สวมเข้าไปแล้วก็กดให้มันลงกับบริเวณศีรษะเนอะมันจะมีร่องพอดี ในส่วนของ part มือของแจ็คนะคะ ก็นอกจากสองแบบที่เขาให้มาหลักๆแล้วยังเพิ่มอีกสามแบบมาให้ด้วย แล้วแต่จะจัดสรรเลยจ้า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ prop อันอื่น อย่างอันแรกก็คือเป็นถุงของซานตาคลอสไว้ใส่ของขวัญนะคะ ก็จะมีรูให้เสียบฐานได้ด้วยนะ แต่เราทำฐานหายอะพีคไปอีก อันดับที่สองนะคะก็คือต้นคริสต์มาสสุดฟรุ้งฟริ้งนะคะ ที่มี detail ได้เหมือนใน Nightmare Before Christmas สุดๆไปเลยล่ะค่ะ อันดับต่อไปนะคะก็คือ Snowman น่ารักกุ๊บกิ๊บมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะที่เราขาดไม่ได้ก็คือ Zeros คู่หูของแจ็คนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็สามารถขยับหูได้ด้วยนะ และต่อไปก็คือกล่องของขวัญที่มาในธีม Nightmare โบสีดำมาเลยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นฉากสำหรับยืนนะคะ เป็นลวดลายแนวแบบธีม Christmas Town นะคะ ก็จะมีรูให้เสียบ stand ต่างๆนะคะ แล้วก็มีเหมือนรูเสียบต้นคริสต์มาสด้วย ประมาณนี้เลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือป้ายแจ็คสเกลิตันที่เก๋ๆนะ เอาไว้ตั้งโชว์ได้ เกือบลืมพูดถึง prop ชิ้นสุดท้ายที่โค้งๆอันนี้ก็คือกระดูกนั่นเองที่สำหรับไว้แจ็คเนี่ยโยนให้ซีโร่ไปคาบกลับมานั่นเองค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมของ Revoltech ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ Santa Jack Skellington จากภาพยนตร์เรื่อง Nightmare Before Christmas ค่ะ ถ้าใครชอบเนี่ย ก็บอกเลยว่าสาวก Nightmare ต้องจัดแล้วล่ะ เอาล่ะวันนี้เนี่ย Natnon คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ารักเลยก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ